โค้ชด่วนเล่าความเสียสละของนุศรา ต้อมคำที่ไม่เคยมีใครรู้ก่อนลาไปเล่นลีกต่างประเทศ ลั่นเขาไม่จำเป็นต้องทำเลย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอเอ็นเอ็น Sports Like แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ หลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรานะคะ ได้เดินทางกลับมาถึงประเทศไทย หลังเสร็จสิ้นการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิกเกม 2024 รอบคัดเลือก ที่ประเทศโปแลนด์ ซึ่งอันดับโลกของไทยเรานะคะ อยู่อันดับที่ 13 ค่ะ จบอันดับ 4 ของกลุ่ม C ด้วยผลงานชนะ 4 แพ้ 3 มี 11 คะแนน ยังไม่ตีตั๋วไปลุยโอลิมปิก ต้องรอลุ้นโควต้าจากการทำอันดับโลกในปีหน้าต่อไป ด้านโค้ชด่วนดนัย ศรีวัชระเมธากุลค่ะ หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรานะคะ ได้กล่าวว่า การจบอันดับ 4 คัดโอลิมปิก 2024 ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมาย ผลงานโดยรวมน่าพอใจ เพราะคู่แข่งเองก็มีพัฒนาการขึ้นมาก และมีการเตรียมตัวมาแข่งขันที่ดีไม่แพ้กัน ส่วนเป้าหมายในเอเชียนเกม 2022 ที่จีน ขอมีเหรียญติดมือก่อน หลังเคยได้เหรียญทองแดงปี 2014 และเหรียญเงินปี 2018 โค้ชด่วนนะคะ ได้พูดถึงเป้าหมายของวอลเลย์บอลหญิงไทยในเอเชียนเกม 2022 ว่า เราต้องรักษามาตรฐานเดิมให้ได้ เป้าหมายของเราต้องติดเหรียญก่อนนะครับ ส่วนจะมากกว่านี้หรือไปถึงไหนก็ต้องว่ากันไปตามสภาพร่างกายกันอีกที ขออนุญาตให้เราต้องรักษามาตรฐานของเราไว้ให้ได้ก่อนครับ ส่วนเรื่องที่วอลเลย์บอลหญิงไทยชุดเอเชียนเกม 2022 ไม่มีชื่อนุศรา ต้อมคำ ยอดมือเซตประสบการณ์สูงที่ไปช่วยทีมลุยศึกคัดโอลิมปิก 2024 ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่า เรื่องนี้นะคะหลายคนอาจจะยังไม่รู้ค่ะ โดยโค้ชด่วนค่ะได้ชี้แจงว่าจริงๆแล้วซาร่าเขาจะไปช่วย qualify โอลิมปิกไม่ได้ด้วยนะครับ คือเขาต้องเดินทางแล้วกลับไปเล่นลีกอาชีพที่สหรัฐอเมริกา ระหว่างวันที่ 6 ตุลาคมถึง 6 พฤศจิกายน 2023 แต่ทีนี้เขายอมเสียสละเวลาเพื่อมาช่วยเรา รวมถึงการเล่นอาชีพที่สหรัฐของเขา มันได้มีการเซ็นสัญญากันเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องให้เกียรติกับความเป็นมืออาชีพของนักกีฬาด้วยครับ และโค้ชด่วนยังย้ำอีกนะคะว่า เขาไม่จำเป็นต้องช่วยเราเลย แต่เขาเสียสละตัวเองเพื่อมาช่วยทีมชาติไทยของเราค่ะ สำหรับวอลเลย์บอลหญิงไทยนะคะ จะแข่งขันเอเชียนเกม 2022 ที่จีนค่ะ ระหว่างวันที่ 30 กันยายน ถึง 7 ตุลาคม รอบแรกนะคะ อยู่ในกลุ่ม B ร่วมกับไชนีสไทเป โดยจะพบกัน 1 ตุลาคม 2566 ค่ะ และมองโกเลียจะพบกันวันที่ 2 ตุลาคม 2566 ค่ะ ฟังโค้ชด่วนนะคะ พูดกันไปแล้วค่ะสำหรับเหตุผลที่นุศรานะคะ เสียสละตัวเองค่ะ เพื่อช่วยทีมชาติไทยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังนุศรา ต้อมคำค่ะ ให้สัมภาษณ์ชื่นชมน้องๆทุกคน ที่ทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่อยากฝากให้ทุกคนค่ะ ดูแลเรื่องสุขภาพ และรักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ต่อไป ส่วนโอกาสที่ตนจะกลับมาลงเล่นให้ทีมชาติไทยอีกครั้งนั้นยอมรับว่าค่อนข้างยากมากๆ ถึงภารกิจที่เราต้องช่วยน้องๆ ก็ถือว่าตั้งแต่เราเล่นมา เราค่อนข้างที่จะเล่นดีขึ้นเรื่อยๆ ในทุกเกม น้องๆก็มีความมั่นใจขึ้น อย่างแมตช์สุดท้ายนี้ทุกคนก็ทำหน้าที่ได้ดีมากๆ แต่ว่าน้องๆยังเหลือภารกิจที่เอเชียนเกม เราก็อยากให้น้องๆดูแลสุขภาพร่างกาย เพราะใช้งานค่อนข้างเยอะ มีเวลาฟื้นฟูร่างกายไม่กี่วันก็ต้องแข่งแล้ว ก็อยากให้น้องๆทุกคนรักษาสุขภาพและรักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนโอกาสกลับมาลงเล่นทีมชาติไหม ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างยากมาก เพราะครั้งนี้เป็นจังหวะที่เราว่างอยู่พอดี และโค้ชก็อยากให้เรามาช่วยดูจังหวะให้หน่อย จริงๆเราไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้ แต่เราสามารถทำความสัมพันธ์ระหว่างจังหวะของตัวตี ตัวเซต หรือว่าระบบทีม วางกลยุทธ์ต่างๆให้น้องๆ แต่เมื่อโค้ชให้เราลงไปเล่น เราก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ ทั้งนี้ค่ะ สาวไทยของเรานะคะ จะเดินทางในวันที่ 28 กันยายน เวลา 02:50 น.ด้วยสายการบินแอร์ไชน่าเที่ยวบินที่ CA 734 ถึงนครหางโจวตามเวลาท้องถิ่น เวลา 7:55 น.ก่อนเข้าพักภายในหมู่บ้านนักกีฬา และมีคิวแข่งนัดแรกพบไต้หวันวันที่ 1 ตุลาคม โดยล่าสุดนะคะ รองชุมนายประชุมบุญเทียม รองผู้ว่าการฝ่ายกีฬาเป็นเลิศ และวิทยาศาสตร์การกีฬากกท.ได้กล่าวว่า ทางทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยได้แจ้งล่วงหน้ามาแล้วว่า เมื่อมาถึงนครหางโจวจะขอใช้เครื่องไฮเปอร์แบริกแคปซูล หรือเครื่องเพิ่มออกซิเจนในร่างกายที่ศูนย์อำนวยการคณะนักกีฬาไทย หรือไทยเฮาส์เพื่อเร่งฟื้นฟูสภาพร่างกาย หลังจากรับศึกหนัก โดยอุปกรณ์จะช่วยเพิ่มออกซิเจนในร่างกาย ทำให้ฟื้นฟูสภาพได้เร็วขึ้น ซึ่งที่ผ่านมาทีมวอลเลย์บอลไทยก็มาใช้บริการเครื่องไฮเปอร์แบริกแคปซูลบ่อยๆ รวมทั้งก่อนที่จะเดินทางไปแข่งต่างประเทศอีกด้วย คลิปนี้นะคะแอดอยากจะขอชื่นชมนุศรา ต้อมคำมากๆเลยค่ะ จริงๆแล้ว การแข่งขันกีฬาในการคัดเลือกโอลิมปิกที่ผ่านมานะคะ ซึ่งหลายๆคนจะสังเกตเห็นเลยนะคะว่าส่วนมากนะคะโค้ชด่วนค่ะจะส่งพรพันธ์เกิดปราด ลงไปเป็นตัวหลักสำคัญอยู่เสมอ เนื่องจากว่าโค้ชด่วนนะคะ ไม่อยากใช้งานนุศรา ต้อมคำเยอะ เนื่องจากว่าต้องไปแข่งลีกที่ต่างประเทศค่ะ หากเกิดอาการบาดเจ็บอาจจะมีปัญหาตามมาได้ค่ะ เพราะว่าซาร่าของเราค่ะนะคะ หรือว่านุศรา ต้อมคำค่ะ ได้เซ็นสัญญาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเหตุผลที่นุศรา ต้อมคำนะคะ ตัดสินใจช่วยทีมชาติไทยของเราค่ะ เนื่องจากว่านะคะ อยากให้ไทยของเราค่ะ ไปถึงการแข่งขันโอลิมปิกให้ได้ค่ะ แต่เมื่อสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่ได้เป็นไปอย่างที่หวังค่ะ แต่ก็เชื่อว่าสาวไทยนะคะทำผลงานได้อย่างดีที่สุดแล้วค่ะ ในการชนะ 4 นัดรวด เอาละค่ะ การแข่งขันเอเชียนเกมนะคะ ก่อนที่สาวไทยของเราค่ะ จะเดินทางไปถึงนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาพูดถึงภาพรวมสรุปเหรียญเอเชียนเกม 2022 หลังล่าสุดนะคะ ได้เสร็จสิ้นการชิงเหรียญทองวันที่ 4 และมีการชิงชัยทั้งสิ้น 38 เหรียญทอง อันดับ 1 ค่ะ ยังเป็นเจ้าภาพจีนที่กวาดเหรียญทองเป็นว่าเล่น มีเพิ่มเป็น 76 เหรียญทอง 43 เหรียญเงิน 21 เหรียญทองแดง ขณะที่อันดับ 2 ค่ะ เกาหลีใต้ ยังตามอยู่หลายช่วงตัว 19 เหรียญทอง 18 เหรียญเงิน 33 เหรียญทองแดง และอันดับ 3 ค่ะ ญี่ปุ่นมี 15 เหรียญทอง 27 เหรียญเงิน 24 เหรียญทองแดง ในขณะที่ทีมชาติไทยส่งท้ายวันนี้ด้วยการคว้าอีก1เหรียญทองจาก e-sport ที่ไชน่าหางโจว e-sport Center สาธารณรัฐประชาชนจีน ในการแข่งขันเกม ฟีฟ่าออนไลน์ ซึ่ง2นักกีฬาทีมชาติไทยเข้ามาเจอกันเองในรอบชิงชนะเลิศ ทั้งนี้นะคะ พัฒนศักดิ์วรนันท์ เพลเยอร์ e-sport ลงแข่งขันรอบรองชนะเลิศเฉือนชนะ คู่แข่งจากเกาหลีใต้ไปได้แบบหวุดหวิด 2-1 เกม ก่อนแพ้ทีเดชทรงสายสกุล อีกหนึ่งผู้เล่น e-sport ทีมชาติไทย 0-2 เกม คว้าเหรียญทองที่ 6 และเหรียญเงินที่ 3 ในเอเชียนเกม 2022 มาครอง ทำให้ล่าสุดค่ะ ทัพนักกีฬาไทยได้มาแล้ว 6 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 8 เหรียญทองแดง ขยับอันดับขึ้นมานะคะ ขึ้นมาอยู่อันดับ 5 ของตารางเหรียญเอเชียนเกม 2022 ถือว่าเป็นอันดับที่ดีที่สุดบนตารางเหรียญนับตั้งแต่เริ่มชิงเหรียญทองเมื่อวันอาทิตย์ที่ 24 กันยายน และทั้งหมดนะคะก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ อย่าลืมร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวๆนักวอลเลย์บอลไทยของเรากันด้วยนะคะ รวมทั้งนักกีฬาไทยทุกคนที่ไปแข่งเอเชียนเกมค่ะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ